สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Media Force นักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะเราไม่รับรัฐธรรมนูญโจรนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ100เรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้นะคะแต่ว่าดูมาหลายๆตอนนี้ก็คงจะรู้กันเยอะแล้วนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็วันนี้นะมาถึงตอนสำคัญนะคะที่เราจะต้องมาฟังคุณลุงสนามหลวงนะคะที่จะมาไขความจริงนะคะเกี่ยวกับในหลวงนะคะเอ๊ะเป็นยังไงนะคะเราได้ยินแต่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะคะ เขาพูดกันนะคะกรอกหูเราทุกเช้าทุกเย็นนะคะพี่น้องนะคะจริงหรือไม่นะคะแต่ว่าหัวข้อวันนี้นะคะท้าทายกว่านั้นนะคะเราจะครองแผ่นดินโดยทำรัฐประหารเป็นหลักค่ะนะคะนี่คือความจริงอีกด้านหนึ่งนะคะที่อยากให้พี่น้องคนไทยเปิดหัวใจมาฟังกันนะคะกับรายการ100เรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้ซึ่งวิทยากรของเรานะคะคุณลุงสนามหลวงก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยกับพี่น้องนะคะวันนี้วันอังคารนะคะที่22มีนาคมค่ะเรามาพบกันเป็นรายการสดนะคะพี่น้องเปลี่ยนเวลามาเป็น 1 ทุ่มนะคะก็หวังว่าพี่น้องคงตามกันมาถูกนะคะเพราะว่าได้สำรวจแล้วนะคะการจัดรายการช่วง 1 ทุ่มนี่น่าจะดีสะดวกนะคะมากทีเดียวสำหรับหลายๆคนนะคะพี่น้องก็ต้องขออภัยนะคะท่านที่พลาดข่าวไปนะคะแต่เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ค่ะว่าจากนี้ไปนะคะรายการของสถานี Media Force นั้นช่วงค่ำตามเวลาประเทศไทยนั้นก็จะเป็น 1 ทุ่มทุกรายการนะคะ คุณลุงเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีอาจารย์หวานท่านผู้ฟังทุกท่าน ไม่ทราบได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะก็ช่วยแจ้งผลการรับฟังด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวดิฉันจะคอยจ้องในห้องแชทนะคะว่าพี่น้องแจ้งการรับฟังเสียงนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะจะอยู่ที่ไหนหรือว่าใช้อุปกรณ์ประเภทไหนนะคะช่วยกันฟังแล้วก็แจ้งผลด้วยนะคะคุณลุงขณะนี้ทุกท่านก็ยังบอกว่าเสียงชัดเจนนะคะจากห้วยขวางชัดเจนดีนะคะ ศิริราชมาหรือยังคะศิริราช <laughs> ศิริราชก็มาฟังนะคะ
ศรีราชอยู่ชั้น16ยังไม่ลงมาโอ้สิ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ศรีราชฟังด้วยเหรอครับเนี่ย
พี่น้อง ค่ะมีแถวแถวข้างๆค่ะบอกว่าข้างๆโรงพยาบาลศิริราชฟังกันกระหึ่มเลยนะคะไม่รู้จะดังถึงชั้น16หรือเปล่าค่ะคุณลุง
โอ้ ผมคิดว่าชั้น 16ฟัง
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณลุงเชิญเลยค่ะหัวข้อวันนี้โอ้โหแรงจริงๆค่ะ
อันนี้ก่อนอื่นต้อง ขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ เพราะ เราส่งโดยตรงจากห้องพระบรรทมเนี่ย เราไม่มีการจัดสตูดิโออะไรใหญ่โตนะตามมีตามเกิดอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นี่ก็ใช้แต่ของที่มาราคาถูกเพราะว่าเราไม่มีห้องส่ง ไม่มีห้องอัดไม่ได้บุอะไรทั้งนั้นนะถ้าอุปกรณ์ดีเกินไปมันก็จะเกิดเสียงแทรกซ้อน ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันโลโลหน่อยหนึ่งนะ ก็ตามมีตามเกิดส่วนใหญ่ก็เป็นของเก่านะครับ ก็ฟังเอาเนื้อหาสาระก็แล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องประเด็นการทำรัฐประหาร มันมีประโยคหนึ่งเวลา กษัตริย์ภูมิพลขึ้นครองราชย์เนี่ยมีพิธีปฐมบรมราชาภิเษก ก็จะมีปฐมพระราชดำรัสครั้งแรกนะ ก็พูดว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม ซึ่งที่จริง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละคุณไม่ต้องพูดหรอกนะเพราะว่าถ้าคุณปกครองแผ่นดินโดยไม่เป็นธรรมคุณก็จะอยู่ไม่ได้ คือสถาบันกษัตริย์เนี่ยที่เขาให้อยู่เนี่ยที่คณะราษฎรให้พวกคุณอยู่เนี่ย เพราะเขาถือว่า กษัตริย์เนี่ย จะต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญครับ แล้วห้ามกษัตริย์ มายุ่งเรื่องการเมืองทุกชนิดนะครับ เขาให้คุณเป็นแค่สัญลักษณ์จริงๆคืออย่างนั้นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ไอ้คำว่าพระราชอำนาจนี่ไม่มีนะ ไอ้คำว่ากษัตริย์ เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้เนี่ยมันเป็นการให้เกียรติครับ ไม่ใช่ไปขู่ชาวบ้านว่าคุณพูดเดี๋ยวติดคุกนะ มันไม่ใช่ครับคือกษัตริย์เนี่ย ทรงพระมหากรุณาธิคุณนะครับเป็นหนึ่ง ในทศพิธราชธรรมคุณต้องมีความเมตตากรุณาเป็นหลัก แล้วคุณต้องมีความอดทนมากกว่าคนอื่นนะครับ คนอื่นเขาด่าพ่อแม่เขาอาจจะโกรธแต่คุณเป็นกษัตริย์เนี่ยคุณจะใจน้อยไม่ได้นะ เพราะคุณต้องสำนึกครับว่าที่คุณอยู่คุณกินเนี่ย มันมาจากเงินภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้นนะครับ วันละประมาณไม่น้อยกว่า50 ล้านที่ตรงๆนะ ไม่นับซิกแซกทางอ้อมเสด็จราชกุศล สารพัดซื้อขายตำแหน่ง วันหนึ่ง50 ล้านนี่ประชาชนเลี้ยงคุณนะ ทั้งนั้นที่คุณเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก เป็นคนที่เสียภาษีเนี่ยหนีภาษีเนี่ยมากที่สุดในโลกครับ อย่าไปบอกว่าทักษิณขายหุ้นไม่เสียภาษี กษัตริย์ภูมิพลนี่ไม่ต้องขายหุ้นครับถือหุ้นแล้วไม่เคยขายหุ้นนะครับแล้วเขาไม่เคยเสียภาษีด้วยนะ ไอ้ขายหุ้นยังไงไงมันก็ไม่เสียภาษีทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเสียภาษีก็ขายหุ้น แต่ทุกคนที่มีผลประกอบการได้กำไรปลายปีต้องเสียภาษีครับ ยกเว้นสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพราะอะไรครับเพราะ มันเป็นของแผ่นดินเนี่ย แผ่นดินกับพระเจ้าแผ่นดินนี่อันเดียวกันนะครับ ไอ้การครองแผ่นดินโดยธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องบังคับอยู่แล้ว คุณทำนอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับ เขาถึงมีการกำหนดว่า กษัตริย์จะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้เลยนะคุณก็หุงข้าวต้มแกงกินอะไรแล้วแต่คุณชีวิตประจำวันคุณอยู่ได้ครับ แต่การกระทำต่อสาธารณะการกระทำทางการเมืองเนี่ยทำไม่ได้เพราะการเมืองมันมีความเห็นต่าง ไม่ว่าคุณเป็นศูนย์รวมจิตใจเนี่ยคุณจะไปแสดงไม่ได้นะครับ อย่างดีที่สุดก็คือคุณจะต้องคล้อยตามรัฐบาล เพราะรัฐบาลเป็นเสียงข้างมาก เขาแค่ให้เกียรติคุณนะครับ ให้เกียรติว่า คุณเป็นคนใช้อำนาจแทนประชาชนก็แล้วกัน แต่คุณจะใช้นะมันมีที่มานะครับ คุณจะประกาศกฎหมายมันต้องมาจากสภาเท่านั้นนะครับ สภาต้องมาจากประชาชนเพราะเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย สภาเท่านั้นครับที่เป็นที่ออกกฎหมายไม่ใช่คสช.คณะรักษาความสงบราบคาบที่มีกษัตริย์ภูมิพลเป็นหัวหน้าไม่ใช่ การบริหารนั่นนะครับใครจะเป็นนายกเนี่ยมันต้องผ่านสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นครับไม่ใช่มาจากการยึดอำนาจมาจากการสร้างสถานการณ์แล้วมาทวงบุญคุณกับประชาชนเนี่ย บอกว่าไม่อยากจะเป็น รักชาติจนน้ำลายไหล หรือแม้แต่ตุลาการเนี่ย ตุลาการมีหน้าที่เดียวเขาทำคำวินิจฉัยคำพิพากษา ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายเท่านั้นนะครับ ซึ่งพูดถึงที่สุดก็คือว่าจะต้องตัดสินตามกฎหมายซึ่งตัวแทนประชาชนได้บัญญัติขึ้นมา เพราะฉะนั้นกษัตริย์จะทำอะไรเองไม่ได้เลยนะ มันถึงกำหนดให้มีผู้รับสนองพระราชโองการคือคนที่รับผิดชอบแต่ไอ้ที่ผ่านมามันไม่ใช่ มันกลายเป็นว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยทำรัฐประหารเป็นหลัก แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆครับจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะอะไรครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับ เพราะระบอบกษัตริย์แทบทุกประเทศมันก็ต้องการอย่างเงี้ย ต้องการแสวงหาอำนาจ ถวิลหาอดีตการอันรุ่งโรจน์เพื่อฟื้นฟู ระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ ตามปณิธานของเสด็จพ่อร.5ครับ รัชกาลที่5หรือ จุฬาลงกรณ์เนี่ยที่เรียกว่าพระจุลจอมเกล้า เป็นผู้ริเริ่ม สมัยนู้นเรียกว่าการปฏิรูปจักรีสยาม ก็คือการรวมศูนย์อำนาจทั้งหมด รวมศูนย์อำนาจทั้งการปกครองการทหารตุลาการ การศึกษา ศิลปวัฒนธรรมแม้แต่พระนะครับ แม้แต่คณะสงฆ์เนี่ย ให้มันเป็นหนึ่งเดียว มีอยู่ที่เดียวครับ คือที่กรุงเทพเมืองหลวงเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าประเทศไทยเป็นผืนแผ่นดินเดียวแบ่งแยกไม่ได้เนี่ยทุกอย่างแบ่งแยกไม่ได้ วงเล็บข้าพเจ้ากินคนเดียวปกครองคนเดียวผูกขาดอำนาจคนเดียวเนี่ย มันมีมาในสมัยรัชกาลที่5นะครับ มันไม่ได้มีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมันเพิ่งมามี ก่อนที่รัชกาลที่5จะสถาปนาระบอบราชธิราชเนี่ย มันก็มีหัวเมืองประเทศราช มีเจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าเมืองปัตตานี ก็อยู่กันแบบเป็นกันเองครับ เคารพในความแตกต่าง เคารพในความเป็นพื้นเมืองเดิมถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ไม่ใช่ส่งทหารจากส่วนกลาง ส่งคนจากส่วนกลางไปปกครอง เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ตั้งแต่รัชกาลที่5จนถึงปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัชกาลที่9ทำอยู่ตอนนี้ จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็แปลก ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศประชาธิปไตยทั่วๆไป แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการปกครองของราชวงศ์จักรี รัชกาลที่5นี่เขาสืบทอดปณิธานสืบทอดเจตนารมณ์ของกษัตริย์ราชวงศ์จักรี การรวมศูนย์อำนาจทั้งหมด จะว่าไปแล้วเนี่ย ราชวงศ์จักรีเขาใช้อะไรเป็นเครื่องหมาย เขาใช้จักรพระลายเป็นเครื่องหมายครับ ใช้สามง่ามเป็นเครื่องหมายคืออาวุธ จักรีคือผู้ถือจักรครับ จักรคือเครื่องประหารเนี่ย ถ้าเราฟังเรื่องโบราณโบราณพระนารายณ์เนี่ย ใช้จักรตัดหัวศัตรูนะครับ ราชวงศ์จักรีจริงๆมันเน้นการใช้อำนาจ แล้วก็ใช้มาตลอด รัชกาลที่5รวมศูนย์ทุกอย่างเอาไว้ แล้วก็สร้างความเป็นชาติไทยขึ้นมา พยายามที่จะผูกขาดทุกอย่างให้ มีความเป็นไทยอยู่เฉพาะกรุงเทพ ไม่ให้มีหัวเมือง ไม่ให้มีประเทศราช ไม่ให้มีพื้นเมืองอีกต่อไป มาถึงรัชกาลที่6ก็พยายามปลุกความรักชาติปลุกความรักชาติ ถึงรัชกาลที่7ครับมันไปไม่รอดเศรษฐกิจพังเพราะรัชกาลที่5มีรายได้สูงสุดนะครับ รวมทุกอย่างไว้แต่เขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่สุดส่งลูกทุกคนไปเรียนต่างประเทศสร้างวังให้ลูกทุกคนที่เรียนจบแล้วก็ซื้อเพชรซื้อพลอยทุกเรียกว่าแพงขนาดไหนก็ซื้อครับ ให้มเหสีซื้อ พอมาถึงร.6ก็เอาแต่แต่งละคร ยกบ้านหลังใหญ่ๆทำเนียบรัฐบาลเนี่ยยกให้กับมหาดเล็กชาย เละเทะครับ ถึงรัชกาลที่7ช่วงสงครามโลกครั้งที่1จะมาครั้งที่2เศรษฐกิจพังครับ เกิดการปฏิวัติ 2475 ก็พยายามจะฟื้นอำนาจอีก ฟื้นไม่ได้ครับคณะราษฎรไม่ไว้หน้า รัชกาลที่7ได้พยายามหลายครั้งนะครับในการจะทำรัฐประหารเนี่ย พยายามหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ครั้งแรกเลยหลังการเปลี่ยนแปลง 2475 ได้ไม่นานเนี่ย ยังไม่ถึงปีนะครับ ตามเอกสารบันทึกเนี่ยรัชกาลที่7ท่านวางแผนเอาไว้แล้ว พวกเจ้าคุยกันวงในว่า จะต้องเอาเลือด ของพวกคณะราษฎรมาล้างตีนให้ได้ภายใน1 ปีนะครับ ปฏิวัติ 24 มิถุนายน 2475 พวกเจ้ากำหนด 24 มิถุนายน 2476 จะต้องล้างมันให้หมด วางแผนครับมีสารพัดแผนคือ สร้างสถานการณ์ ให้เกิดการแตกตื่นในวังปาลุตซึ่ง พวกแกนนำคณะราษฎรอยู่ที่นั่นน่ะ แล้วก็จะมีมือปืนครับ เข้าไปยิง แล้วก็มีชุดที่2ยิงชุดที่1ชุดที่3ยิงชุดที่2คิดกันถึงขนาดนั้น แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีจังหวะเหมาะ ที่ในปรีดีพนมยงค์ไปเขียนเค้าโครงเศรษฐกิจ ก็เลยเกิดช่องให้โจมตีครับ ว่าเค้าโครงเศรษฐกิจเนี่ยมันเข้าข่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ดูให้จริงๆมันก็เป็นแนวทางสหกรณ์ซึ่งรัชกาลที่9เอามาใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ก็เลยฉวยโอกาสครับ มันก็แปลกที่คณะราษฎรอุตส่าห์ยึดอำนาจมาได้นะแต่ก็ไปตั้งพวกเจ้าเป็นนายกรัฐมนตรีชื่อพญามโนปกรณ์นิติธาดา แล้วก็เป็นหัวโจกในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรอีก คิดว่าคนไทยด้วยกันนะคงจะคุยกันรู้เรื่องเป็นเจ้าเรียนหนังสือมาเยอะคงคุยรู้เรื่อง พญามโนปกรณ์นี่ก็ใช้ช่องว่างตรงนี้ในการโจมตีในปรีดี แล้วก็ทำรัฐประหารแบบเงียบๆนะครับ โดยการประกาศพระกฤษฎีกาปิดสภาผู้แทน งดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา คณะราษฎรรู้ทันครับพญาพหลก็เลย ชิงทำรัฐประหาร 20 มิถุนายน 2476 4 วันก่อนจะครบ1 ปีเนี่ย ยึดอำนาจมาครับ แล้วในปีนั้นเองเดือนตุลาเนี่ยนะ พวกเจ้าเนี่ยมันรอไม่ได้นะครับ มันก็เกิดกบฏบวรเดชเอาทหารมาเลย เรียกตัวเองว่าคณะ กู้บ้านกู้เมืองกอบกู้บ้านเมือง หาว่าคณะราษฎรนี่เป็นกบฏบังอาจหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ แล้วก็แพ้ พอมาถึงรัชกาลที่8ค่อนข้างราบรื่นครับไม่มีอะไร ไม่มีการรัฐประหาร มีแต่ผู้สำเร็จราชการส่วนใหญ่ก็เป็นในปรีดีพนมยงค์ ช่วงนี้เป็นช่วงรุ่งโรจน์ของประเทศไทย ปัญหามีเยอะครับสถานการณ์นี่มันลำบากมากเป็นช่วงสงครามโลกสารพัดความต่อเนื่องตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ที่5ทำสัญญาเบลลิ่งทำสัญญาที่เสียเปรียบต่างประเทศในปีนี้ต้องตามไปแก้ ประเทศเพิ่งเปิดนะครับ สมัยรัชกาลที่5เนี่ยคนที่จะได้ไปเรียนเมืองนอกมีพวกเดียวครับคือลูกของรัชกาลที่5แล้วกลุ่มในปีดีจอมพลปเนี่ยเป็นกลุ่มราษฎรกลุ่มแรกๆที่ได้ไปเรียนเมืองนอก ลูกเจ้าไปกันหมดแล้วอ่ะจนไม่มีคนไปแล้ว ก็เอาคนที่เก่งที่สุด ในแต่ละจังหวัดแต่ละมณฑลครับเอาหัวกะทิ เบอร์หนึ่งสุดยอดเนี่ยไปเรียน หวังจะให้มารับใช้กษัตริย์ กลับมาก็เลยยึดอำนาจเลย ช่วงรัชกาลที่8นี่ราบรื่นไม่มีอะไรครับ กษัตริย์ลงจากกีทั้งหมดทุกพระองค์เนี่ยจะว่าไปแล้วนะ ที่พอจะเป็นผู้เป็นคน พอจะเป็นประชาธิปไตยอาจจะพูดว่ามีองค์เดียวครับคือรัชกาลที่8รัชกาลที่8ไม่มีปัญหาเลย เข้าวันในปีดีได้ดี แต่พอเกิดมีสวรรคตเนี่ย9 มิถุนา 2489ก็มีการโหมครับ ว่าในปีดีฆ่าในหลวง สารพัดเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องโกหก ในปีดีซึ่งทำความดีมามากมายมหาศาล ในปีดีทำความดีมากกว่ากษัตริย์9รัชกาลรวมมันอีกนะครับ สิ่งที่ในปีได้รับคือว่าปีดีฆ่าในหลวงอยู่ประเทศไทยไม่ได้นี่แหละคือผลตอบแทนที่ราชวงศ์จักรีให้กับคนที่เป็นมหาบุรุษของประเทศนี้ คนที่ทำเพื่อประเทศชาติได้เลยครับ กลับประเทศไทยไม่ได้ต้องไปอยู่เมืองจีนต้องอยู่ฝรั่งเศสแก่แค่ไหนก็มาไม่ได้ยกเว้นจะต้องตายเสียก่อน และอาศัยกรณีนี้นะครับ อาศัยกรณีที่ลงพระชนรัชกาลที่8เอาผู้บริสุทธิ์ไปประหาร3คนเนี่ยเอาพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปประหาร ไล่คนที่ออกนอกประเทศ แล้วก็ปิดคดีครับพยายามปิดคดีด้วยวิธีการอะไร ก็คือรัฐประหาร เพราะถ้าสอบต่อไปมันชี้ชัด ว่าใครเป็นคนลงพระชนวิธีการเดียวครับคือต้องล้มกระดาน อันนี้นะครับคือรัฐประหารที่โดดเด่นที่สุดของรัชกาลที่9เป็นครั้งแรกในการฟื้นอำนาจ เขาได้ทำลายกษัตริย์นักประชาธิปไตยยุวกษัตริย์อายุแค่21นะครับ รัชกาลที่8ถูกยิงเนี่ย ตอนนั้นอายุแค่21รัชกาลที่9เนี่ยอายุ19ยุวกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยที่ต้องตายเพราะว่าเป็นกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย กษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยเราจากกีมีคนเดียวคือรัชกาลที่8แล้วก็ถูกยิงตายวันที่9มิถุนายน 2489 ขณะมีพระชน19 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องรีบยึดอำนาจครับ นำโดยผินชุนวัง ยึดอำนาจโดยอาศัยกรณีสวรรคต ทั้งๆที่ในปีดีแกมีน้ำใจต่อพระราชวงศ์ ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายแต่กลายเป็นตัวเองเอาตัวไม่รอด กลายเป็นว่ารัชกาลที่9กษัตริย์ภูมิพลได้ครองบัลลังก์เต็มที่ แล้วก็เริ่มฟื้นระบอบครับ ระบอบที่รัชกาลที่5ทำเอาไว้ ได้กำจัดกษัตริย์ที่ดีที่สุดพระองค์หนึ่งของราชวงศ์จักรีคือรัชกาลที่8แล้วได้กำจัดศัตรูคนสำคัญที่เป็นมันสมองของคณะราษฎรคือในปีดี โดยไม่ได้สนใจว่าในปีดีเนี่ย ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติมากแค่ไหน เขาถือว่า คนที่มีชื่อเสียงคนที่ทำคุณประโยชน์ ยิ่งเป็นศัตรูครับ ยิ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเอาไว้ไม่ได้เพราะเป็นภัยต่อระบอบเก่าอย่างยิ่ง คนอย่างในปีดีเนี่ยถึงจะทำคุณกับเขามากแค่ไหนเขาไม่สนใจถือว่าเป็นศัตรู ยิ่งทำดียิ่งเป็นศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่อุตส่าห์ทำดี มีจิตใจรักประชาธิปไตยทำเพื่อประชาชนนะ คุณยิ่งทำมากเท่าไหร่ เขาถือว่าคุณยิ่งเป็นศัตรูยิ่งจ้องกำจัด